การประชุมสภากลาโหมสัญจรนะครับไปบอกว่าไปประชุมกันที่กองบัญชาการกองทัพไทยบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็นั่งหัวโต๊ะนำการประชุมนะครับหัวข้อในการหารือก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่เราเนี่ยประกาศระงับปฏิญญาไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมสัญจรครั้งที่ 10/2568 นะครับที่กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะก่อนเริ่มการประชุมเนี่ยพลเอกณัฐพลพร้อมด้วยผบ.เหล่าทัพและผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ
สมเด็จพระนเรศวรสามสิบสาม
ก็กระทำการสักการะพระบรม
พระองค์ทรงประทานสงครามยุทธหัตถี
ราชานุสาวรีย์
ชนะพระมหาอุปราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบิ๊กเล็กก็ยังได้ตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ3เหล่าทัพที่หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็เริ่มการประชุมสภากลาโหมซึ่งวันนี้ผบ.เหล่าทัพนะครับก็เดินทางมาอย่างพร้อมเพรียงทั้งพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศและพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับส่วนประเด็นในการหารือวันนี้คาดว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนหลังจากที่ไทยเนี่ยประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพกับกัมพูชาซึ่งมีรายงานนะครับว่าฝ่ายกัมพูชาได้ระดมกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่องแล้วก็เดินหน้าทำสงครามจิตวิทยาปล่อยเฟคนิวส์โจมตีกองทัพไทยด้วยนะครับ